สวัสดีครับก็กลับมาพบกับวิดีโอนะครับที่จะมาแนะนำทิปและก็เทคนิคนะครับการใช้งานคอมพิวเตอร์ในชีวิตประจำวันกันนะครับ ซึ่งทางช่องของเราก็จะนำทิปแล้วก็เทคนิคดีๆนะครับมาฝากท่านเป็นประจำนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับ วิธีการเปิดไฟล์นะครับ บางไฟล์ที่ไม่ได้นะครับ เนื่องจาก ไฟล์มัน เปิด นามสกุลไม่ถูกนะครับกับโปรแกรมที่เปิดนะครับนะ ทำให้เปิดไฟล์ไม่ได้นะครับนะ เราทำไงก็มาดูวิธีกันนะครับ ตัวนี้นะครับนะก็มาดูวิธีกันนะครับ ปกติไฟล์นะครับ เวลาเราเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ หากไฟล์ไม่รู้ ไม่รู้นามสกุลนะครับ ไม่รู้ไฟล์ extension นะครับ โปรแกรม Windows นะครับ ก็จะเปิดเป็น Internet Explorer นะครับ หรือ Notepad โปรแกรม Notepad ที่มีในใน ใน Windows มาให้นะครับอัตโนมัตินะครับ เช่นตัวนี้นะครับ โอ้ ไฟล์ จี เอช ซี เอส install นะครับ ปกติแล้วถ้าดูไฟล์ extension นะครับนะพวกนี้นะครับ เวลาดูไฟล์ extension นะครับก็ ก็คลิกขวานะครับ แล้วก็ property ดูนะครับ ไฟล์พวกนี้ ที่ผมที่ที่เห็นเนี่ยจะเป็นไฟล์ zip ไฟล์นะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยมันมันหาไม่เจอนะครับ ก็เปิดเป็น เป็นไฟล์ Internet Explorer ไว้ก่อนนะครับ หรือบางทีเราอาจจะเลือกผิดนะครับนะว่าไปให้ไปเปิด Internet Explorer ไว้ก่อนนะครับ Windows ก็จะทำการ แปลงไฟล์ทั้งหมดที่มีเป็นไฟล์ที่มีนามสกุล เป็น RAR หรือ zip นะครับที่ท่านเลือกนะครับเป็นเป็น Internet Explorer ให้ทั้งหมดนะครับ ทั้งทั้ง ทั้งในเครื่องเลยนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการจะแก้แก้ยังไงนะครับ บางทีท่านอาจจะเปิดไฟล์ไม่ได้นะครับนะถ้าเปิดมาปุ๊บมันก็จะฟ้องอย่างเงี้ยนะครับ ที่จริงมันเป็นไฟล์ RAR นะครับ แต่ Windows มันมันหาโปรแกรม zip ไม่เจอตอนแรกนะครับ ก็ก็มันก็จะ เอา Internet Explorer ไว้ก่อน หรือ Notepad ก่อนนะครับนะวิธีการแก้ก็ให้ท่านไปคลิกขวานะครับ คลิกขวา แล้วก็ไปที่ Property นะครับ Property นะครับ Type of file นะครับ ไปแก้ตรงนี้นะครับ Type of file นะครับ ก็เป็นเลือกเป็น change นะครับ change นะครับ บางทีท่านอาจจะ แล้วก็หาโปรแกรมที่มันจะเปิดไฟล์นี้จริงๆนะครับนะที่จริงตัวนี้ก็จะเป็นไฟล์ RAR นะครับก็ใช้ WinRAR เปิดก็ได้นะครับหรือ WinZip เปิดก็ได้ แต่ว่าถ้าหาตรงนี้ไม่เจอนะครับ ตัวนี้มันจะเปิด เป็น auto ไว้ให้นะครับเป็น Internet Explorer เพราะฉะนั้นก็ให้ท่านมาคลิกตัวนี้นะครับ ถ้าหาตัวนี้ไม่เจอนะครับก็ More WhatsApp นะครับก็เลื่อนหานะครับ ถ้ายังหาไม่เจออีกนะครับก็ look ครับ look หาในใน โปรแกรมไฟล์นะครับเราก็ไล่หานะครับเช่นเมื่อกี้ในโปรแกรม WinRAR นะครับก็ ก็มาหาโปรแกรม WinRAR นะครับ เนี่ยก็หานะครับแล้วก็ไปหา execute file มันให้เจอนะครับ ตรงนี้เป็นเป็นแอปพลิเคชันนะครับก็ ติ๊กนะครับ Open นะครับ อ พอเรา Open ปุ๊บนะครับ ไฟล์ที่เป็น zip ไฟล์ทั้งหมดนะครับก็จะเริ่มหานะครับ ก็จะเปลี่ยนไปเป็นไฟล์ ไฟล์ที่มันจะเปิดจริงๆนะครับ จากนั้นเราก็ โอเคนะครับ ทีนี้เวลาเปิดปุ๊บนะครับมันก็จะ เปิดโปรแกรมนั้นขึ้นมาให้นะครับ ไฟล์ extension ตัวนี้เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับเปลี่ยนได้ ถ้ามันไม่ถูกเราก็ต้องเปิด เปิดให้ถูกเพราะว่าบางที บางทีมันไม่ถูกนะครับเนี่ยอย่างสมมติว่าเรา คลิกขวา property นะครับแล้วก็ไปเลือกเป็น notepad อย่างเงี้ยนะครับ สมมติผมเลือกเป็น notepad นะครับ โอเค ครับ ตัวนี้ก็จะเป็น notepad เปลี่ยนไปเป็น notepad เปิดด้วยโปรแกรม notepad นะครับ ทีนี้พอเราดับเบิลคลิกนะครับมันก็จะเปิดโปรแกรม Notepad ขึ้นมานะครับซึ่งมันไม่ตรงกันพอไม่ตรงกันมันก็เปิดไม่ได้นะครับนะ เปิดไม่ได้นะครับ เราก็ต้องมา change ใหม่นะครับ change ใหม่เปลี่ยนใหม่นะครับเอาเปิดด้วย WinRAR นะครับโอเค ลองเปิด มันก็จะเปิดได้นะครับ แต่บางทีที่เราเปิดโปรแกรมไม่ได้เพราะอาจจะเป็นลักษณะนี้นะครับนะ แต่ถ้าถ้าถ้าเปิดด้วย Notepad ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนะก็จะเข้ารหัสมานะครับ ที่ก็เปิดไม่ได้เปิดไม่ได้นะครับเพราะนั้นก็ ทำไฟล์ extension หรือนามสกุลไฟล์ให้ถูกนะครับมันก็จะเปิดได้เองนะครับ อันนี้ก็เป็นทิปแล้วก็เทคนิค มาฝากสำหรับวันนี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะครับถ้าเห็นเป็นประโยชน์ก็กดแชร์นะครับ สวัสดีครับ